ปัจจุบันเองนะครับเราสามารถมีสมการนะครับคำนวณได้ว่าคุณมีความเสี่ยงแบบไหน คนที่มีความเสี่ยงมากหน่อย บางทีอาจจะไม่ต้องตรวจเยอะเช่นกัน เพราะเวลาดูความเสี่ยงเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญ เราก็ต้องดูเรื่องของแลบต่างๆ หรือพวกไขมันนะครับ จริงๆ เวลาเราพูดถึงเรื่องของ preventive cardiology นะครับ เราก็มักจะพูดถึงเรื่องของการป้องกันเนาะ ทุกท่านคงจะเห็นแล้วว่าปัจจุบันเองเนี่ยครับเราให้ความใส่ใจเรื่องนี้มาก มันก็จะมาพร้อมกับการตรวจร่างกาย ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ตรวจร่างกายประจำปีใช่ไหมครับ โอ้โห เวลามาเจอคุณหมอได้โดนเจาะเลือดสารพัด โดนตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ โดนตรวจเอ็กซเรย์ บางคนก็อาจจะต้องมีการวิ่งสายพาน เอ๊ะ แล้วปัจจุบันเราเนี่ยควรตรวจขนาดไหน ตรวจมากไปน้อยไปยังไง จริงๆผมย้อนกลับไปหน่อยดีกว่า เวลาเราดูแลคนไข้โรคหัวใจเนี่ยนะครับผม เรามักจะพูดถึงเรื่องของความเสี่ยง เอ๊ะ เราจะรู้ได้ไงครับ คนไข้คนนี้มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน แน่นอนที่สุดนะครับ เราดูเรื่องของอายุ เราดูเรื่องของเพศ เราดูเรื่องของเชื้อชาติ แล้วดูความดัน อ่า เราอาจจะดูซิว่าเขามีกินยาอะไร ปัจจุบันเองนะครับ เราสามารถมีสมการนะครับ คำนวณได้ว่าคุณมีความเสี่ยงแบบไหน สมการก็มีหลากหลายเลยแล้ว แต่สมาคมแพทย์แต่ละประเทศจะมีการทำวิจัยแล้วก็แนะนำเป็น guideline ออกมาครับ แม้ในประเทศไทยครับ เราก็มีสูตรสมการของเราที่คุณหมอหัวใจรวมถึงคุณหมอที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของสุขภาพเนี่ยครับในเชิงป้องกันเนี่ยใช้กันนะครับผม เขาดูอะไรบ้างก็อย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนนะครับ ดูอายุดูเพศ ดูเชื้อชาติ ดูเรื่องของยานะครับ ที่มากไปกว่านั้นนะครับ บางทีเวลาเราดูเสร็จแล้วเนี่ยเราแบ่งคนไข้ได้นะครับ เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงน้อย ความเสี่ยงปานกลาง หรือว่าความเสี่ยงมาก แน่นอนที่สุดแหละบางทีความเสี่ยงน้อยก็อาจจะไม่ต้องตรวจเยอะนะ อันนี้ตรงๆ ก็อาจจะสบายใจได้ คนที่มีความเสี่ยงมากหน่อย บางทีอาจจะไม่ต้องตรวจเยอะเช่นกัน รู้แล้วล่ะว่าสงสัยความเสี่ยงมากขนาดนี้อาจจะต้องมีการใช้ยาลดไขมันบางประเภท เพื่อไปแก้ไขให้ไขมันลดน้อยลงใช่ไหมครับ เพราะเวลาดูความเสี่ยงเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญ เราก็ต้องดูเรื่องของแลบต่างๆ หรือพวกไขมันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไขมันเลวหรือที่เราเรียกว่า แอล ดี แอล นะครับผม คราวนี้กลุ่มที่เป็นความเสี่ยงปานกลางนี่แหละน่าสนใจ เพราะกลุ่มนี้ครับบางครั้งอ่ะเราก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเราจะแนะนำคนไข้ให้ใช้ยาหรือไม่ใช้ยานอกเหนือไปกว่านั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องแนะนำเขาในเรื่องของการปฏิบัติตัวเรื่องไลฟ์สไตล์นะครับผมแล้วก็ในการลดความเสี่ยงต่างๆ ตรงนี้นะครับเป็นส่วนที่เราสามารถจะใช้ lab นะครับที่ทันสมัยมาช่วย lab ต่างๆ เหล่านี้บางทีเราเรียกว่า Advanced Lipid Panel นะครับผมเรามักจะคุยถึงเรื่องของ เอช ดี แอล แอล ดี แอล ปัจจุบันหลายท่านน่าจะเคยได้ยิน Lipoprotein A ApoB อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งก็ถ้ามีโอกาสหน้านะครับอาจจะมาเล่าถึงรายละเอียดนะครับของ lab แต่ละตัวให้ฟัง แต่อยากที่จะบอกเป็นคอนเซปต์ว่าเรามีกลุ่มที่เป็น Advanced Lipid Panel หรือ lab ที่มันทันสมัยเหล่านี้ครับมาช่วยนะครับผมนอกเหนือจากนี้นะครับบางคนความเสี่ยงน้อยๆแต่อาจจะมีประวัติครอบครัว หรือบางคนที่ความเสี่ยงเยอะๆนะครับก็สามารถได้ใช้ lab เหล่านี้ได้เช่นกัน ฉะนั้นเมื่อถามผมว่า lab ต่างๆที่มันทันสมัยนะครับมีส่วนช่วยไหมแน่นอนที่สุดครับมีส่วนช่วยครับผม